สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งเหมือนเดิมครับ พา เอฟ ซี มาอัปเดตหน้างานรถเกี่ยวข้าวหน่อยครับนี่ ครับก็ อยู่ด้วยกันทั้งวันครับวันนี้
ผมจะกลับบ้านนี่ นี่ไงมาผมยัง จะกลับแล้วนี่
ช่างก็เร่งให้เต็มที่ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนงั้น มาใส่เครื่องเขาก่อนนะ
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเห็นไหมใส่เครื่องเลยนะ เราจะได้เคลียร์พื้นที่หน่อยเนาะ มัน ผมเดินเตะเหล็กจนตีนแตกไปแล้วนี่ <laughs> โอ้ อยู่ด้วยกันทั้งวันครับพี่น้องวันนี้ นี่มาดูความคืบหน้าครับก็ ใส่ท่อขี้รีบแล้วนะครับตอนนี้ ใส่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เออประกับสนาม
ประกับท่อน้ำอ๋อเอ้าทำไมมันเป็นเหล็ก
ฮะ
ปกปกติเขาใช้ยางไม่ใช่ป่ะ
เล็กนี่เล็ก
อ๋อเหล็กว่ะอ๋อเหล็กก็เหล็กอ่ะจัดไปครับ
จะเอา พี วี ซี เออ รัดไว้น่ะ
โอ้ตาย นี่ วางหมดแล้วครับวางงานหมดแล้วอันนี้ก็ ปั๊มยกคอนะครับแม่งโคตรใหญ่อะ ใส่ปั๊มยกคอตัวนี้เลยแล้วก็อันนี้ปั๊มปั๊มบันหน้านะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่า ช่างบอกว่าอันเก่ามันเล็กก็ เปลี่ยนใหม่ไปนะครับเพราะว่ารถเรามันตัวใหญ่แล้วก็ตามใจช่างครับช่างอยากได้อะไรผมจัดให้หมดเลยนะครับ ช่างอยากได้เพลาลอยอยากได้ปั๊มอยากได้ ท่อรีบท่ออะไรใหม่ผมให้ช่างทำเลยครับก็
เฮ้ยเจียมแกนี่ออกมาดิ
ช่างบอก ช่างบอกว่ามันต้องจบทำแล้วมันต้องจบก็ ผมก็คนง่ายๆอยู่แล้วครับ แกบอกว่ากระเทินทำแล้วนะครับรื้อแล้วก็เปลี่ยนใหม่ไปหมดเลยนะครับทั้งท่อทั้งเสานี่ตอมงตอหม้อ มอเตอร์ปล่อยข้าวโคนะครับ ท่อไซโลหม้อน้ำหม้อออยเดิมนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่เนาะ ถังไฮดรอลิกใหม่นะครับถังไฮดรอลิกใหม่ ทำโครงทำขาทำหน้าเป็นกองเรียบร้อยครับเหลือประกอบนะครับ ไอตอนประกอบนี่แหละมันมันมันนานนะทุกคนนะนี่ มันนานครับก็ ต้องทำครับต้องเร่งครับเพราะว่า รถเราก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ เอามาทำอยู่นี่ประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วนะครับ มาที่แรกก็มีเป็นสิบคันอ่ะตอนนี้มันก็เหลือแค่อยู่สามสี่คันครับพวกนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับรถผมน่ะเยอะกว่าเขาเลยนะครับ นอกนั้นมีแต่ใส่ถังน้ำมันใส่ถาดอะไรก็เสร็จแล้วนะครับนี่ ส่วนรถผมนี่ก็ เหลือเยอะนะครับแต่ว่าพวกปั๊มพวกอะไรเราใช้ของเดิมนะครับ ใส่ดูป่ะ เออจัดไป ช่างเก่งครับ เฮ้ยช่างน้อยนะครับไม่ใช่ช่างเก่งนะพูดผิดช่างน้อยใช่ไหม ด่ากันกับผมทุกวันครับ ตอนเย็นก็โทรด่ากันแล้วครับ ปกติครับ
อ่าแล้วก็พาไปหาเครื่อง
เออ ด่ากันไปด่ากันมาก็เมียก็ จะด่าเราด้วยแล้วทีนี้นะครับ เออพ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 อ นี่เป็นไงครับ ตามสูตรนะครับผม
ลองแค่มันชนไม่ชนแค่นั้นเองหาระยะ
เอาเดี๋ยวใส่เครื่องเข้าครับ เบาเด้อ
เอาหนึ่ง
เอาเอา
เอาเดี๋ยว
เครื่องเข้าวันนี้แหละนะครับ
เออเออเออ
ติดเล็กฉากเดี๋ยวเดี๋ยว
กดลงกดลง
อย่ามาค้นอย่ามาค้นออก
กดลงกดลง
ครับครับ
หักแล้วมันหักแล้วอุ้ยเดี๋ยวเหยียบบางคนลง
กดลงกดลง
กดลง เออแค่นั้นเอง
เดี๋ยวได้ทั้งหมดสายออกก่อน
เดี๋ยวทางนี้ให้มันคาบบางคนก่อน ไม่ง่ายแต่ว่า
เอ๊ะหนึ่งสอง เดี๋ยวมันชนอะไร
ยังชนบางคน
ประมาณยี่สิบแรงเลย
นี่ชนบางคนนี่นี่เดี๋ยวนะกดกดบางคนลงอีกก่อน
นี่กดลง
เอาเหลือเยอะเหลือเยอะ
เอา
เอา เอาโอเค เหลือฝั่งนู่นเหลือฝั่งนู่น
เดี๋ยวมันก็แท็กอันนี้มีหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีอีกทางอยู่
ไปจบ ไปทางกระตุกนิดนึง
อีกไปอีกนะ อีก
อีกอีก
โอ้
อีกอีกอีก
ฝั่งนี้ต้องใช้
ฝั่งนี้อีก อ่าอีก อีกอีก
คนตัวน้อยตัวเครื่อง
เอาฝั่งนู้น
ชิดเกินชิดเกินดึงออกขึ้น
ฮะ
ชิดเกินดึงออกขึ้น
ชิดตรงไหน
ไม่อยากให้สายมันไปถูกับรางนะเดี๋ยวมันจะรั่ว
ไม่เดี๋ยวเราเราเราลัดเอามันมันได้ตำแหน่งเดิมเลยได้นี่จัน
ฮะ
ตำแหน่งเดิมเลย
เมียนบอก
เออเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ถอยมาอีกทีเหลือ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่คือเราไม่อยากแปลงไงไม่ฝั่งนั้นต้องเข้าฝั่งนี้มันมันได้แล้วแต่มันต้องต้องเลื่อนเครื่องมานี่
เครื่องมาอีก
เอองัดงัดเครื่องมา
เอา
เออน่ะ
อีกอีกอีก
ไอ้สายนั้นอย่าไปสนใจมัน
โอ้โห งัดเอาดีกว่า
เออเดี๋ยวเอาไม่แรงงัดเอาสายนี้ไม่ต้องสนใจมัน
ได้รูเดิม
โอ้ได้รูเดิมเลย
สวยเลย
สวยเลยงานไม่งอก
ลองไม่ย้ายพวกนี้
อืมอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราลัดเราเราสายไฟนี่ออกไม่ต้องเหนียวลงนี่ก็ได้เนี่ยเห็นไหม
ว่า ฮะ นี่มันติดนี่
ไม่มันติดเหล็กนี่อยู่นี่
นี่
น่ะเหล็กบางโคนน่ะมันคัดไว้อยู่น่ะกดบางโคนลง
กดลงเอ้า
เอาดึง
มันต้องเดินทางเครื่องไปก่อน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินไปนู่น
เอางัดช่วย
หาของงัด
นี่นี่เดี๋ยวเราหาของงัดตรงเนี้ยพี่งัดหัวหมูตรงเนี้ย
ไหนไหน
งัดหัวหมูได้ไหม เออ
เอาเลยกดไป มาโคนมาโคนกดมาโคนมาก่อนหนึ่งสอง
เฮ้ยลูกพี่ดันเข้าไปข้างในอีกหน่อยนึง เออน่ะได้ไหม โอเค
หมอแต่ว่า
โอ้
เดี๋ยวมีอีกนิดนึง
ฮะ
ตรงเก่าเดี๋ยวนิดนึง
ดีนิดนึงหน่อยหน่อยดันนิดนึง
ตรงไหนมันชนแล้วเนี่ยน่ะ
ผมเห็นตรง
ฮะ
โอ้เอ้ยถ่ายลังเออ
ไอ้มันขยับหนาเอา
ไม่หางปลามันทางออกไป
เออดึงออก
เดี๋ยวเราดูดึงหางปลาเข้า
เอาใส่ฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ดึงทางนู้นเข้าเข้า
อ่า แจ๋ว มันต้องจังซี่
ฟ้าโปงไปอย่างชันเลย
โอ้
หลบหมดเลยสิ
ตัดเทอร์โบออกอีกไหมครึ่งหนึ่ง จะได้
แค่นี้ก็ยังชันแล้วดิ
อู้นี่ก็ชันเลยเลยนี่
เออ
ชันเลยแหละ
ไม่มีค้างไหลหมด
นั่นแหละเออมันต้องอย่างนี้โอ้พอดีเลยจาน
คล้ายกับรถจะเป็นคันเล็กๆเลย
ไม่ต้อง นั่นแหละไม่ต้องแปลงอะไรเลย
แต่ลองไปอยากแก้ไปนะติดหมดนะ
เหมือนเหมือนเหมือนเป็นรถเครื่องเล็กเลยเพราะว่าอันนี้มันคุมเนาะแต่ก่อนมันสั้นเนี่ย
ใช่ ฝากระโปรงเก้าสิบน่าจะคุมระบบพอดี
นั่นแหละ เจ้าเลย เอาจัดไป ไปเอามาเอามาถอนสักกลมสิมันทรงคืนแล้วนี่
เอา
เนาะเออ
ถ้าไม่กลับมานี่โดนเลย
เรียบร้อยเลยแล้ว
นี่แหละเนี่ยถ้าทำไมหันไปนี่มานี่
เออทำไมย่ายทำไมย่ายนี่คิดหมด
ถ้าไม่ใหญ่นี่ติดหมดเลยอะท่อกงท่อกองติดหมดเลย นี่สบายเลยครับโล่งครับ ตัดไม้เลยครับนี่ เป็นรุ่นรถเก่าเนาะทุกคนเนาะก็ ค่อยเป็นค่อยไปครับ นะครับ ปีนี้ก็ได้ชุด ชุดบนชุดท้ายอะไรหมดแล้วไส้ในคันนี้ใหม่หมดแล้วนะครับเหลือแค่ปากนะครับนี่ปากตรงนี้มันเก่านะครับลูกดาวใหม่นะครับเกี่ยวใหม่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำทำไปเพราะว่าชุดนี้มันเกี่ยวได้อยู่นะครับแต่ชุดนี้มันต้องเก็บไปเรื่อยๆครับรถเก่าครับ หมดไปเป็นล้านแล้วครับ ผู้ใดที่ซื้อรถเกี่ยวนี่คิดดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
มีเงินซื้อรถเลย
เออถ้าถ้ามีเงินนี่ฟ้าวซื้อครับ แม่งอย่างสวยเลยครับเข้าไปแล้วสเปคมันได้เลยครับสั้น
ท่านว่า ว่าตูดยาวพอดีใส่ฟ้าลงไปตูดสั้นเหมือนเดิมแหละ
เออ
เออเพราะมันชัน
ใช่ พอดีเลย จานมันพอดีมากเลยจาน มันพอดีมากเลยอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ทัดรัดมาก เพราะว่าชุดรูเออเขาเรียกว่าอะไรนะรูแทนเครื่องนี่คือเดิมหมดเลยไม่ต้องแปลงครับผมไม่อยากให้แปลงอยู่แล้วเพราะว่า เออเกรงใจช่างด้วยครับรถ รถก็ มีเหลือหลายคันด้วยนะครับ เอาแค่เอาแค่ได้นะครับนี่ พวกนี่ฝั่งนี้ผมทำใหม่หมดเลยนะครับ ตูด พวกนี้ทำใหม่หมดเลยครับเห็นไหม นี่จะเป็นเลสใหม่ๆเลยแต่ว่าชุดนี้เนี่ยชุดตู้เนี่ยทำปีที่แล้ว แล้วก็ชุดท้ายชุดข้างทำปีนี้นะครับทำไปปีละนิดนะครับ นี่ถังน้ำมันนะครับก็ ตะกงตะแกรง พัดลมเนี่ยทำใหม่หมดเลยนะทุกคนนะพัดลม ใหม่ทั้งทั้งอันเลยนะครับแล้วก็ตะแกรงก็ใหม่พวกนี้ใหม่หมดเลยครับเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ของแท้ครับก็ ดีใจครับรถ รถเรา ปั้นเนาะ รถปั้นมันก็ มี story ของมันนะครับ นะครับส่วนเขาเรียกว่าอะไรรถเราซื้อมา ไม่แพงเนาะซื้อมาสามแสนแต่ว่าเราก็บิ้วไปเยอะนะครับ แต่ถ้าเรามีเงินห้าหกแสนไปซื้อมือสอง สำหรับคนอื่นอาจจะถูกใจนะแต่ว่าผมไม่ถูกใจครับผมต้องผมต้องซื้อรถเก่ามาทำอ่ะถ้าเราจะเล่นรถมือสองนะผมต้องซื้อรถเก่ามาทำเองผมถึงจะ ถูกใจครับแต่ถ้าให้ไปซื้อมือสองเลยไม่ไม่ถูกใจแน่นอนแต่ถ้าป้ายแดงก็โอเคนะครับแต่ว่าเราทุนไม่เยอะครับป้ายแดงเราต้องซื้อเงินสองล้านเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เราบิวไปรวมซื้อรวมอะไรเกี่ยวไปทุกปีบิวไปทุกปีนะครับมันก็ ไม่เยอะนะครับถือว่ามันเกี่ยวได้เงินของมันมาซ่อมมันเงินของมันมาซ่อมมันเหลือกำไรนิดหน่อยก็ช่างมันครับแต่ว่าพอถึงครบที่เราลดเราจบแล้วก็คือรถนี่แหละคือเป็นกำไรชีวิตของเรานะครับเราสามารถเอาไม่ไหวแล้วขายรถทิ้งเราก็เหลือเงินก้อนเลยนะครับ ครับอย่างสภาพนี้มันก็ถือว่าเต็มอยู่นะนี่ อย่างโซ่ใบช่วงล่างอะไรพวกนี้โซ่แมงป่องนะทุกคนนะนี่ โซ่แมงป่องเลยนะผมใส่ roller ใหม่ทุกตัวครับล้อนำใหม่สเตอร์ใหม่มาเลยคันนี้ช่วงล่าง พี ซี สองร้อยนะครับคานใหญ่นะครับคันนี้ อ่ะโอเคครับ พร้อมปากพร้อมคอครับนี่ช่างก็เร่งให้เต็มที่ครับ เกี่ยวเราวันนี้ได้ใส่แน่นอนครับ เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพรุ่งนี้ ว่ากันอีกทีครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ